สวัสดีทุกๆคนนะผมในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่นตัวละคร แซทเทิร์น เลเวลร้อยนะผมใน ไอ ดี ของคุณ ไอ โฟร์ อี นะผมซึ่งซับดำของคุณ ไอ โฟร์ อี ในตอนนี้เนี่ยคือปาไป หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดหก แล้วนะผมบอกเลยว่าสุดมากๆนะผมแล้วก็มาลองดูกันดีกว่านะผมว่าตัวละคร แซทเทิร์น ที่มีซับหนาขนาดนี้เนี่ยมันจะโกงขนาดไหนนะผมใน rank นะผมไปดูกันเลยดีกว่านะ let's go มามาดูที่เกมแรกนะผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเล่นเองนะผมคุณไอซ์เนี่ยให้ยืม ไอ ดี มาเล่นนะโอ้โหมามาลองจับตัวละครแซทเทิร์นกันดีกว่านะผมเลเวลร้อยนะผมแบบซับหนาๆเลยโอ้ยฝั่งนู้นมีโซด้วยนะฮะมากันเป็นตี้เลย โอเคฝั่งผมเนี่ยมีสายวิ่งเป็นนิจินะฮะผมก็ถือว่ามาแรงนะผมใน meta นี้นะฮะนิจิ มาดูว่าเขาจะดึงธงกลางได้ไหมนะแต่ว่าฝั่งผมมีแซทเทิร์นสองตัวนะแต่ผมจะไปดึงธง B นะผมว้าไปเลย นี่ฮะ skill สุดโกงที่สุดของแซทเทิร์นนะผม โอเค ผมจะพยายามเติม gauge ธงนี้ก่อนนะเพื่อให้ได้ power gauge นะผมแต่ว่ามันมีคนมาดึงธงกลางก็ต้องรีบไปฮะ แต่ว่าเจอการลูกาล่าแบบนี้นี่คือมันฆ่าแซทเทิร์นได้นะผม แซทเทิร์นเนี่ยจะไม่ฟื้นฟูถ้าโดน skill ของกาลูกาล่านะ คือมี power gauge อะไรก็ไม่ไม่สำคัญน่ะผมหนีก่อนดีกว่า แต่ว่าลูฟี่มันก็พยายามจะมาดึงธงกลางอ่ะ โห โอเค ได้ power gauge มาอีกหนึ่งนะแต่ว่ามี power gauge ไปก็เท่านั้นผมมันจะเอาผมให้ได้เลยตัวนี้ หนีไหมเรา เนี่ยปุ๊บอมตะ ยังไงยังไง อืมโอ้โห perfect perfect dodge ได้เรียบโอ้โหเรียบร้อยอ่ะเนี่ยฮะมันฆ่าได้โอ้กด <laughs> กด get more ซะด้วยได้เลยได้เลย มา ธงยังนำอยู่นะผมอาจจะไม่ต้องรีบก็ได้นะผมเอาแซทเทิร์นไปหนึ่งรอบนะผมว่าผม warp ได้ถ้ามีใครมาดึงธงนะฮะ อ่ะ ดึงละ มันดึงละโอเคผม warp รัวๆเลยกด warp รัวๆมา มาด้วยความรวดเร็วฮะ นี่แล้วก็อมตะไปฮะ ถ่วงเวลานะผมนี่โผล่มา เอาแซทเทิร์นมันก็อมตะเหมือนกันนะผมโอเค แล้วไงเอ่ย ตายไปฮะเพราะว่าเกรดผมมีสามแล้วนะผม โอเคค่อยๆอุ่นใจหน่อยตอนนี้สามสามธงยังนำอยู่นะฮะ เคฝั่งตรงข้ามมีสายวิ่งโอ้โหรุจินี่คือมันจะมาฆ่าผมแน่เลยว่ะ ผมมีทอนตัตต้าด้วย ลูฟี่อัพโปรเพื่อนผมตายไปแล้วโอเคเรากันธงไปก่อนฮะ มาเอ่อตอนนี้มีผมเป็นแซทเทิร์นคนเดียวนะในทีมนะผม ชอปเปอร์มันจะเอาเหรอฮะชอปเปอร์นี่ skill หนึ่งเอาดอได้ อ๋อไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรเตะมาเลยฮะแรงขนาดไหนก็ไม่ตายนะฮะ ธงแรกโดนดึงนะผมรุจิแต่ว่าเราสู้รุจิในธงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันจะฆ่าเรานะผม เอามาตะก่อนแล้วก็โผล่มาซ้ำอีกหนึ่งรอบนะ ชอปเปอร์มันจะเอาอ่ะมันจะเอาอ่ะโอ้โห นี่ฮะ skill หนึ่งรีรัวๆแล้วก็อมตะอะไรรุจิอะไร หาหาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกะลูกะล่า ฝั่งนู้นติด boost ด้วยนะผมเอาชอปเปอร์ชอปเปอร์ตีเรานะเราคืนชีพแล้วก็นี่ไงโอ้โหนึกว่าจะไปธงนู้น ผมมาตาก่อนแล้วก็ไปธงนู้นนะผมทอนต้ามันดึงธงนะเวลาเหลือแค่ยี่สิบกว่าวิเท่านั้นนะผม เฮ้ยเอ้ยสกัดสกัดโอ้ย เพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อนมันจะได้ธงแล้ว เอ้ยเอ้ยเหมือนผมจะตีโดนสวยโอเคเข้าธงด่วนปุ๊บแล้วก็เอามาตะธง <laughs> เอามาตะ skill หนึ่งโอ้โคตรเกรียนเรียบร้อยละอืม <laughs> โอ้โห skill ใส่อะไรมาก็ไม่ได้ผลนะเพราะอมตะอยู่นะ skill หนึ่งอ่ะ ผมว่ามันเก่งแบบมันเก่งเพราะไอ้ skill หนึ่งมันอมตะเนี่ยแหละมันแบบ ทำให้แบบตัวละครตัวอื่นเนี่ยฆ่ามันยากนะผมถ้ามัน skill หนึ่งรัวอะไรแบบนี้นะ มาดูเกมที่สองนะผม มาเปลี่ยนด่านกันบ้างนะ ผมโล่สามไปเลยผมไม่มีวิ่งนะผมเอ๊ะแซทเทิร์นไงวิ่ง โอเคเดี๋ยวพยายามจะไปเอาธงกลางให้ได้นะโอ้ยฝั่งนู้นก็แซทเทิร์นสองว่ะ แต่ว่ามีตัวละครลูฟี่เกียร์ห้านะครับผม โอเค มาลองดูว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะ แซทเทิร์นฝั่งละสองตัวนะผม โอเคผมจะไปดึงธงนู้นก่อนแล้วกันนะแต่ว่า พยายามไปธงกลางเลยดีกว่า โอเคเผื่อได้นะแต่ว่าไม่น่าได้หรอก นี่ไงแซทเทิร์นฝั่งมันก็มาธงกลางนะเราดึงไม่ได้นะผม ไม่มีตัวละครลูฟี่นะของเรา ศัตรูอยู่ในธงของนี้น่าจะดึงยากฮะ โหแล้วกว่าจะฆ่าแซทเทิร์นฝั่งนู้นได้น่าจะยากนะเนี่ยโหไม่เป็นไรไปธงอื่นไปธงอื่น เฮ้ยนัวๆแบบนี้ขอหน่อยสักทีนึงอืม <laughs> โอเค ผมมีเกรดสองนะตอนนี้เอาตายไปหนึ่งอะ โอ้โห ตีธรรมดาตีธรรมดา เซโตมาช่วยนะผมแต่ว่าผมไม่อยู่แล้วผมไปทางนู้นนะเอ้าโอ้โหโผล่มาจากไหนเนี่ยพี่ เฮ้ยตายแล้วเรียบร้อยดิอย่างงี้ ดึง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  อุ้ยโอ้โหนิดเดียว โอ้แล้วมันไม่ตายด้วยมีสองชีวิตสองสองชีวิตสามชีวิตไอ้ตัวนี้ ย้ายธงย้ายธงย้ายธง ไปธงนี้ฮะธง E มา ตัวอะไรเอ่ยแซทเทิร์นเหรอจึ๊บปุ๊บดอยก่อนเลย เดี๋ยวมัน skill สองใส่ฮะนี่แล้วก็ warp มาเลย warp มาธงธงบ้านนะผมดึงอยู่หรอนี่ได้ power gauge ด้วยสวย โอเคเหลือธงกลางฮะผม warp ไปช่วยเพื่อนตรงนู้นดีกว่านะผมแซทเทิร์นมันจะตายอย่างวะเนี่ยเหลืออีกหนึ่งชีวิตปะชีวิตสุดท้ายแล้วฆ่ามันฆ่ามัน เร็วๆๆอย่าให้มันเติมเกียรติ โอเค มันนัวอะไรตรงนี้เนี่ยฮะเพื่อน ตอนนี้คือเป็นแซทเทิร์นสายบุกแล้วฮะตอนนี้ งั้นขอดึงเลยแล้วกันดึงแบบนี้แหละ เอาเลย ดึงหน้าด้านๆแบบนี้แหละ โอ้โห อ่ะดึงอีกออกธงวันนี้ก็เสร็จดิดึงเอ้ย นี่ถ่วงเวลาให้เพื่อนนะผม นี่ตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็ดึงเรียบร้อย ได้ <laughs> ธงเว้ยสวย โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามถ่วงเวลาธงนี้นะแล้วก็พยายามจะเติมเกจให้ได้ power gauge มาอีกหนึ่งนะ โอเคนี่ไงดูฮะเวลา skill หนึ่งแล้วแบบมันอมตะตอนเรายืนอยู่บนธงอะมันเติมเกจธงให้ด้วยนะ โอ้โหสบายนะ ใช้ถ่วงเวลาใช้หนีใช้ เอ่อบุกก็ได้นะผมมีประโยชน์มากฮะนี่ฮะนี่อมตะนะครับผมแล้วก็ นี่ไง เกจเต็มแล้วได้ power gauge มาสามต่อสองธง เอ๊ะธงกลางได้หรือเปล่าไม่รู้ผมยื้อธงนี้ให้เพื่อนก่อนแล้วกัน โอ้โหแข็ง ลูฟี่มาอันนี้ผมก็แค่กด skill หนึ่งฮะนี่ skill ใส่อะไรมาก็ไม่ได้ผลนะอุ้ยถาดนี่ไง แล้วมาเก็บถาดเลยโอเค มาลุมกี่ตัวก็ได้นะผมแล้วก็เอ้าดึงธงแล้วไงฮะนี่ไง skill ใส่เอาวืดนะโถย ก็เอามาตะไป แล้วก็โผล่มาเรียบร้อยได้ kill โอ้โห นี่ฮะโคตรโกง ไอ้ skill หนึ่งอมตะมาเนี่ย โอ้โหถือว่าเล่นสนุกอยู่นะผมมาไปดูเกมต่อไปดีกว่านะครับผม เกมที่สามนะเปลี่ยนด่านกันบ้างนะผม โหทีมผมนี่ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย มีผมเป็นสายโล่ตัวเดียวนะฮะ ฝั่งนู้นก็มีโอ้โหมาเป็นตี้ว่ะ เฮ้ยผมไม่ใช่สายโล่ตัวเดียวดิเป็นฟูจิโอ้อีกตัวหนึ่งมาไงวะพี่ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดึงธงบีให้ โอเค มา เปิดมาเนี่ยเราได้ power gauge สอง gauge ฟรีๆนะผม ฝั่งนู้นบุกมาแล้ว ผม perfect dodge ก่อนเลย พยายามตีธรรมดาใส่คิซารุฮะ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่ไงโอเค แล้วก็ warp มาที่เดิมอืมแล้วก็ skill สองมาหาลูฟี่ไงดึงธงอยู่เหรอฮะ นี่อ่ะตีธรรมดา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 โอ้ยตายไหมไม่ตายเกือบตายวะ ชึบ นี่ไง ฮะจะดึงธงเหรอฮะ โอเคตอนนี้ทีผมธงตามอยู่นะ โอ้ไปละ ทัตเทิลก็บุกได้ มาฮะ นี่ ดึงธงเร็วด้วย มีตัวอะไรมาหรือเปล่าไม่รู้มาแล้วซัตเทิลมัน โอเค ตอนนี้ที่ผมเสียเปรียบอยู่นะ โอ้ฝั่งนู้นมาเป็นตี้ด้วยดิ เอามาตาก่อนเลยแล้วก็โผล่มาที่เดิมนี่ไง Perfect Dodge ได้ฮะที่ผมพยายามโต้กลับมาได้ผมได้ธงคืนมาอีกหนึ่งธงไปสองต่อสามธงฮะ โอเค เอ่อขึ้นปืนใหญ่แล้วกัน ไปธงกลางครับมีอะไรหรือเปล่าเอ้าคุณน้องงูลงไปแบบนี้ก็ขอดึงเลยแล้วกัน เดี๋ยวเพิ่งโผล่มานะช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย สวยดิสบายละ เพราะว่าเกรดผมมีสามนะตอนนี้ โอเคพยายามเติมเกรดธงนี้ให้เต็มแล้วกันนะผมร้อยห้าสิบจะได้เกรดมาอีกหนึ่งนะฮะ โอ้โหโอ้โห มาอุ้ยข้างล่างจะโดนดึงหรือเปล่าแต่ไม่รู้ผมผมมี skill สองคอยช่วยอยู่นะฮะถ้าโดนดึงเดี๋ยว skill สองไป ไม่เป็นมาโถมกลางกันวะ อมตะก่อนเลยหนึ่งทีแล้วก็โผล่มาที่เดิมนี่ไง ยังไงฮะยังไงฮะคุณ โอ้โห เพราะเกรดผมมีห้าสบายสบายอ่ะ ห้าสิบวินะผมธงผมนำอยู่นะผมว่าผมเอาอยู่นะ ถ้าธงล่างโดนดึงเนี่ยผมไป skill สองนะครับผม นี่แล้วก็ warp มาที่เดิมอ๋อฆ่าได้ด้วยฮะ ไม่ลูฟี่ไปแล้วฮะดึงไหมมันจะดึงไหมถ้าดึงผม skill สองเลย ดึงโอเค อืมไม่ตายเว้ย ไม่ได้ instant นะเพราะว่าลูฟี่มันไม่ได้ติดโดนตัด max เอช พี ป่ะ มัน warp ไปไหนกันแหละไปทางนู้นนะครับผม ผมยังมีห้า gauge อยู่นะมีหลายชีวิตนะผม เอออ่ามาวัดกับบูโน่หน่อยว่ามัน การธงเอ้ยมันดึงธงจากซัตเทิลได้ไหมฮะไม่ได้ฮะ ตัว spam skill เข้าไปนะผม แต่ถ้าซัตเทิลตีธรรมดาไปเรื่อยๆไม่มี skill อย่างเงี้ยผมว่าบูโน่น่าจะดึงได้นะ ดึงอะไรพี่ โอเคเรียบร้อยนะผมแต้มเกือบหมื่นนะเล่นสนุกอยู่ผมตายหรือยังวะเนี่ย น่าจะยังไม่ตายนะตานี้ โอ้โหสุดจัด มาเกมต่อไปนะผม โอเคโหด่านนี้น่าจะเล่นยากหรือเปล่าวะเนี่ย ซัตเทิล ไม่รู้แต่ว่าฝั่งนู้นมีซัตเทิลสองตัวนะผมลูฟี่สองตัวฝั่งผมไม่มีลูฟี่เลยแต่ว่าน่าจะได้ธงกลางอยู่มั้งมีเป็นซาโบกับโรเจอร์นะ คิดว่าไหวนะผม เพราะงั้นเนี่ยผมน่าจะต้องเติมเกียรติธงบ้านก่อน ให้ได้สักร้อยห้าสิบนะผมเอา power gauge มาฮะ โอเค อืมฝั่งนู้นได้ธงกลางว่ะ แบบนี้นี่ยังไงเนี่ย เพื่อไปซ้ายไปขวาบ้างก็ได้ โอ้โหนัวจัดอะ ขอเอาชัวร์ก่อนนะเติมเกียรติธงบ้านให้เต็มก่อน โอเคเต็มแล้วฮะได้ power gauge มาแล้วเพื่อนได้ธงกลางแบบนี้ผมก็ว้าไปเลยไม่รีรอฮะ อุตส่าห์ได้ธงกลางมาแบบนี้ไม่ให้เสียเปล่าบอกเลยนี่ไงมาเลย มี power gauge สามยาวๆนะผมไม่มีทางตายแน่นอน เดี๋ยวจะได้เกรดอีกหนึ่งจากไอ้ธงกลางเนี่ยแหละ โอเคได้อีกหนึ่งเกรดนะผมแล้วก็ไม่ทันว่ะ ไม่ทันได้ดูนะผมโอเคเอ้ยเอาอมตะใส่ปลาได้ด้วยสบายละอืม โอเค สามแล้วสองธงผมไปเติมเกียรติธงดีดีกว่า อุ้ยอะไรวะเนี่ยมันนวลเนียไปหมดเลยลูฟี่อย่างเยอะฮะ เฮ้ยมันดึงแล้วมันดึงแล้วมันดึงแล้ว โอ้ยโอ้โหทันทันใช่ไหมมันตายเลยปะโอเค เดี๋ยวเติมเกียรติธงนี้ก่อน โอ้โหสวยแล้วมันดึงกลางว่ะ เพื่อนน่าจะเอาอยู่นะฮะไม่เป็นไรเฮ้ยปามาหลบหน่อยหลบหน่อยเปิด skill มาขอ power gauge อีกหนึ่งฮะ เกจจะได้เต็ม มีหลายชีวิตโอเคแล้วก็ไปกลางเลยกลางกำลังนัว อืมโผล่มาแล้ว มา หน้าไหนก็มาฮะไม่มีทางตายบอกเลย โอ้โห เดี๋ยวผมพยายามดูธงดีนะถ้ามีคนไปดึงผมจะ skill skill สองไปเลยนะผม แล้วก็อมตะฮะ อมตะแล้วก็อู้ว้ามาที่เดิมนี่แหละ อึ๊บ ตีโอ้โห เฮ้ย ฆ่าหน่อยดิฆ่าหน่อยโอ้โหมีตั้งหลายชีวิตไม่ได้ใช้ทั้งชีวิตเลย เร็ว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 ลูฟี่ เออจะตายแล้วจะตายแล้ว นี่อมตะ ไปธงดีฮะจะไปดึงธงเหรอฮะอุ้ย skill สองอืม instant kill ว่ะ นานๆทีอะเนี่ย โอ้โห ส่วนใหญ่ใช้ skill ได้ใช้ skill หนึ่งมากกว่านะผมว่า โอเค ก็ skill สองเนี่ยก็นะเหมือนเหมือนมีเอาไว้กันธงนะฮะ แต่ว่าผมว่า skill หนึ่งมันสำคัญเหมือนกันนะ โอเคแล้วก็มา เหมือนจะเอาอยู่แล้วทีมผมยี่สิบกว่าวิฮะอืม นี่ เกียร์เต็มนะสบายสบายจะดึงก็ดึงนะผมเดี๋ยวมาหาใหม่ เดี๋ยว skill สองว้ามาหาใหม่เฮ้ยมันดึงว่ะมันดึงว่ะ ตีธรรมดานะทีที่สาม knockback อืมเรียบร้อยสบายสบายฮะ ยังไงแล้วก็อมตะ <laughs> โคตรเกรียนต่อยมาก็ไร้ผลพี่ผมมีอมตะ เรียบร้อยฮะแต้มเกือบหมื่นอีกแล้วโอ้โหไม่ถึงหมื่นสักที มามาดูเกมนี้นะผม map เดิมเลยวะแต่ว่าโหทีมผมนี่ <laughs> ยังไงวะเนี่ยจะไหวไหมแต่โหฝั่งนู้นสวยละ ไอ้คารุกาล่านะฮะ แต่ว่าฝั่งนู้นไม่มีโล่ว่ะอืมแต่ว่าคิสรูก็เยอะนะผมมาวัดกันไปเลยว่ามันจะไหวหรือเปล่านะถ้าคิสรูเยอะนะผมแซทเทิร์น โอเคหวังว่าทีมผมน่าจะได้ธงกลางนะผมซาโบ ผมว่าจะได้เหมือนเดิมนะผม เอ่อเติมเกียรติธงแรกให้เต็มไปก่อนนะ มา ไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องมาช่วย ไปบุกเลยไปบุกโอเค โอ้โห เอามันดึงว่ะผมไปเลยแล้วกันนี่ไง ฮะ เพื่อนได้ธงกลางแบบนี้ไม่พลาดนะอุ๊ยสวยแล้ว มีหนึ่งเกตนะฮะนี่อมตะก่อนเลย ไอ้กระลูกกระล่ามันมาอืมอุ้ยสวยแล้วสวยแล้ว perfect dodge ได้สวยแล้วก็ตีธรรมดารีบฆ่ามันก่อนนะเดี๋ยวมันฆ่าเรา ลูฟี่เหรอลูฟี่เรียบร้อยนะผม โอเค ฐานตัวสองธงนะตอนนี้ ผมกลับมาเติมเกตธงบ้านก่อนนะฮะเผื่อจะได้ power gauge เพิ่มมาด้วย เฮ้ยโอ้โหมาถึงที่เลยเหรอพี่ฮะ อุ้ย สบายเลย นี่ไง power gauge เพิ่มมาหนึ่ง นี่ไง ไม่ไหวหรอกมั้งไปละ เฮ้ยธงกลางธงกลางธงกลาง gauge ยังไม่เต็มไปเอา power gauge power gauge โอเคได้ไปอีกหนึ่งเว้ยโอ้ยแล้วก็เสียไปละ นี่ไงแล้วก็ไปแล้วขอ power gauge หน่อยธง B อืม ปล่อยให้มันดึงธงไปผมว้าไปหาอุ้ยโอ้โห <laughs> ใจร้ายว่ะ โอ้โหเพิ่งได้ power gauge มาเสียไปแล้วฮะ ปลาน้อยอุ้ย โอ้ไม่ทันมันติดติดขอบอะไรเมื่อกี้ เอ้า ก็ดึงดิอย่างนี้ได้ power gauge นะแบบเนี้ยเรียบร้อยฮะ อุ้ยอุ้ย รุจิเหรอ รุจิไม่น่าไม่น่าสู้เท่าไหร่นะผมไปละอืม ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาอุ้ยน้องงู สามต่อสองธงนะเพราะว่าเกียรติผมมีสองว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค มา เติมเกียรติธงนี้ฮะเฮ้ยผมจะตาย ไม่ตายดิมีเรื่องสองเกตแต่เพื่อนผมตายฮะ โอ้โห นี่ได้หนึ่งเกตแล้ว เอาเลยพี่ดึงกลางเหรอไปเลยดิไม่สนเว้ยนี่ไง instant kill เว้ย เอามาตะเลยเจอกาลูกาล่าแบบนี้รีบฆ่ามัน ไปไหนวะเนี่ย ตายยังตายแล้วใช่ไหมโอเค อ่าธงไหนเกียรติยังไม่เต็มธงกลางนั่นแหละมาอืม มาเติมเกียร์ก่อน ได้ power gauge ฮะ พยายามเลี้ยงเลี้ยง power gauge ไว้ผมเราจะได้ไม่ไม่ตายแล้ว จริงๆล่อให้ฝั่งนู้นมันดึงธงไปก็ได้นะผมจะได้มาแบบ โผล่มาคิวสองแล้วก็เติมเติมเกียร์ให้เต็มนะผมได้ power gauge ฟรีด้วย นี่อมตะเลยสบายฮะ โอเค เรียบร้อยนะผมอือหือ มามาดูเกมต่อไปนะผมยังอยู่ในด่านเดิมนะฮะ ที่ผมมีแซทเทิลสองตัวนะผมมีลูฟี่แล้วก็คิซารุนะผมฝั่งโน้นมีเป็นลุจิอาคาโรเจอร์คิซารุนะผมลุจินี่คือนิยมกลับมาเล่นแล้วเพราะมันฆ่าแซทเทิลได้นะ มามาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงฮะ แต่ว่าดูทรงแล้วโรเจอร์น่าจะได้ธงกลางนะผมโรเจอร์ฝั่งนู้น ผมอาจจะต้องเติมธงแรกป่ะดึงธงแรกให้เพื่อนไปบุกนะเพื่อนแซทเทิลอีกคนนึง โอเค ขอเติมเกียรติตรงนี้ให้เต็มก่อนละกันนะผม <laughs> อย่าบอกนะแซทเทิลได้กลางเอ้าแล้วโรเจอร์ผมต้องไปไหนออกไปโอ้ ไปธงข้างเฉยเลยนะผมที่น่าจะเร็วสุดแล้วนะ โอเคผมขอเติมเติมเกรดก่อนนะผม เดี๋ยวไปช่วยฮะ เติมเกรดร้อยห้าสิบฮะได้ power gauge มาอีกหนึ่งโอเคเรียบร้อย มา แทนผมขอไปบุกธงข้างแล้วกันนะผม เจอรุจิว่ะ อุ้ย ดึงเลยลูฟี่ดึงดึงดึงโอ้ย เอามามาเดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้ได้ power gauge โอเค ได้ power gauge มาอีกหนึ่งนะผมแล้วก็เอาปลามาเอ้าโชคดีล้มพอดีอะ แล้วก็ดึงกลางนี้ก็ขอ warp มาหาหน่อยแล้วกันมาช่วย เฮ้ย ธงกลางเกียรติธงกลางยังไม่เต็มใช่ไหมมันดึงเรื่อยๆเลยวะ ฮะนี่ไงนี่ไงสแปมมาเลย spam skill หนึ่งใส่ไปเลย นี่ใครเป็นใครไม่รู้ละโอ้แซทเทิลสี่ <laughs> ตีผม ฝั่งนู้นจะเอาอยู่หรือเปล่าแบบนี้ โอ้โห ฝั่งนู้นไม่มีแซทเทิลด้วยเรียบร้อยฮะโรเจอร์อุ้ยปลา โอ้โหผมว่าฝั่งนู้นน่าจะจบแล้วว่ะ <laughs> โอ้แล้วไม่มีสายวิ่งด้วย แต่คิสรุเยอะว่ะฝั่งนู้นเอาเพื่อนแซทเทิลผมตายไปหนึ่งแล้ว เพราะเกียรติผมมีเยอะอยู่นะ โอเค skill หนึ่งเนี่ยแล้ว warp มาหาหน่อยสิ อย่ามาดึงอย่ามาดึงนี่ได้เพราะเกียรติมาฟรีนะเกียรติผมเต็มแล้วนะผมเอาเสียไปละ แต่ว่า skill หนึ่งรีมาแล้วฮะอุ้ยฝั่งนู้นติด boost ฝั่งนู้นติด boost หลบมาก่อนหลบมาก่อน เฮ้ยกดผิด นี่กด skill หนึ่งฮะ ว้ามาธงกลางเรียบร้อยอาคา โอ้มันแรงว่ะมันแรงว่ะเฮ้ยเสีย power gauge รัวๆเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไรนะผมยังมียังมีชีวิตอยู่ไม่ตาย Perfect Dodge ได้ skill เหรอเอามันตะละกัน น้องงูน้องงู แซทเทิลสี่ตัวแบบนี้โคตรสบายฝั่งนู้นมีวิ่ง โอเค skill รีรัวๆจะดึงธงเหรอพี่ พี่เป็นโล่ไม่ใช่เหรอเป็นโล่หมัดไม่ใช่เหรอมาดึงธงเองเลยเหรอ จะไหวแล้วฮะ ไม่น่าไหวนะแบบนี้ โอ้โหเป็นผมผมเจอแบบนี้ผมก็สิ้นหวังเหมือนกันนะแซทเทิลสี่ตัว ทีไม่มีวิ่งฮะ ยังไงยังไงพี่ นี่ยื้อได้ยาวๆอ่ะยี่สิบวิ มีหลายชีวิตนะครับแบบนี้ ตีตีธรรมดาตีธรรมดา โอ้โหสบาย นี่ skill หนึ่งเลยถ่วงเวลา นี่หลบ skill ได้ด้วยเรียบร้อย โอ้โหบอกเลยว่า ไม่ไหวนะฝั่งนู้นนะเป็นผมผมก็ไม่ไหวนะเจอแบบนี้ผมแซทเทิลสี่ตัว โอเคก็ gameplay ตัวละครแซทเทิลเลเวลร้อยนะผม sup สุด full แบบนี้เนี่ยก็ขอบคุณคุณไอมากนะที่ให้ยืม ไอ ดี มาเล่นนะผม โอเควันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ